นะตั้งชื่อใหม่นะโยมนะ
เราก็คิดได้เนาะ
ปลาสดฐานะไม่สดหรอกโยม เออเจริญพรนะ
ชอบนะชอบสำเนียงแกพูด
เจริญพรโยม ขอเจริญพรญาติโยม
สำเนียงพูด
คิดไปในทางที่ดีสิ แท้นะเดี๋ยวเดี๋ยวให้หลวงพี่ถือให้ก่อนนะโยมเอาหลวงพี่จับใบเนยอย่างนี้ก่อนนะอ่าตรงตรงๆเนอะนะนี่โยมนี่เคยแต่นี่หลวงพี่พึ่งเทเลยนะน้ำพึ่งเทจากเล่นนะนะโอ้ที่มดเต็มเลยโยมอยากจะมาไปล้างน่าจะชันไม่ได้แล้วนะ
ตรงไหม
อันนี้ก็เป็นสมุนไพรเห็นไหมนี่มีช่อด้วยนะ
งานหีมือใบตองนี่ไว้ทำอะไรต่อนี่กระทงลงทาน
รอไว้นานเลยโยมเป็นปีแล้วนะ
ก็แล้วแต่เด้อ
นี่แต่ว่าเราก็ยังมีเด็ดพิเศษมานี่
กระทงวันที่เท่าไหร่
สิบสี่
เป็นน้ำผึ้งแท้มา
เสร็จแล้วนะคะชั้นที่สามนะคะแล้วต่อไปก็จะเป็นตัวนี้นะคะ
พอแล้วช่วยนี้ค่ะพอไหมพอแล้วค่ะ
แฟบ แล้วก็ตัวนี้
อันนี้กำลังทำให้ใหม่นะคะ รัดข้อกำลังทำให้ใหม่
จะรับทราบไหมคะ ต่อไปก็จะประกอบใบสี อันนี้คือพาน
มันคือเอียงไปทางนั่น
อันนี้บ่
ยังไม่ได้ปักเถอะ
ยังไม่ได้ปัก
ยังบ่